ครับ พบพ้อกับบ่าวจอนนี่กับเจ๊พอลล่าคือเก่าพี่น้อง หน้าตาดีมีหลายเฮ็ดให้กินแซ่บ เจ๊พอลล่าเพิ่นก็มื้อนี้ก็สวยก็หยังพี่น้อง คนสั่งก็บ่มีเพิ่นว่า เออ
สวัสดีจ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าสบายดียามบ๊ายบายพี่น้อง มื้อนี้กับ ผู้สุจะกินของเปรี้ยวอยากกินส้มตำก็เลยตำข้าวปุ้นเหลือเมื่อวานจ้าพี่น้องจ้า
แม่นตำข้าวปุ้นใส่หมูยอเด้อพี่น้อง
แม่น
ตำข้าวปุ้นใส่หมูยอพี่น้องกะหมูยอเราก็เหลืออันใส่ข้าวเปียกหั้นเด้ข้าวปุ้นก็เหลือกินพันเมื่อคืนนี้ก็หลายๆเราก็สิมาตำพี่น้องตัวนี้ยาก ก็เลยให้เจ๊พอลล่าเพิ่นตำให้กิน
อยากอีกแล้ว อยากอีกแล้วอยาก เด็กน้อยไว้กำลังเจริญเติบโตพี่น้องเอ้ย มีแต่อยากกับอยาก
อัน
เรียนก็ยากดุ
สบายดีป้าลุงนะไว้ ไปหาเล่นอยู่ไปกินอิ่มแล้วนะไป
อ้า
<laughs>
ยดำครับเปียกความ
ค่าตำของนาง ใส่เสื้อซ้อนอยู่บ่หั่นน่ะ
โคกก็ไม่ได้ซื้อใหม่จักเทื่อพี่น้อง
พี่ น้ำปลาร้าก็สิเบิดแหละ
จอง
บาด คิดเห็นเจ๊พอลล่าตอนเพิ่นใส่อันชุดนั้นน่ะคือชุดอันนางตานีหั่นน่ะชุดสีเขียวๆหั่นน่ะ
ปลาแดกจ้าปลาแดกปลาแดกกับน้ำปลาร้าสูตรปรุงรสสูตรปรุงรสสำเร็จจ้า ตาคุณแม่บุญล้ำเจ้าเก่าจ้าเจ้าได้ละครับโอ้โหจักนะจ้า
บ่รู้จักแต่โฆษณาให้ซื่อๆแม่นบ่
แม่น
<laughs> พี่น้องเจ้าชอบอัน
ผงนัวจ้าอายิโนโมโตะจ้า อยู่คู่คนไทยมายาวนานจ้าคนลาวก็อยู่คู่กันมายาวนานจ้าอายิโนโมโตะ
ใส่ลงไป อายิโนโมโตะ
แม่น
เจ๊พอลล่าจะลองเฮ็ดอันท่านางกวักตัวหาคือใด
น้ำตาลค่ะน้ำตาลทรายโอ้ยผมหูยี่ห้อด้วยนี่
เจ๊พอลล่าอันใส่ชุดนางกวักคือสิคือพี่น้องเฮ็ดกวัก
เผ็ดอย่างใส่เผ็ดอย่าง
เอามาอันดึกๆก็สิเอามานั่งอันอยู่หน้าบ้านแล้วก็กวัก
ควักควักควัก ควักไปควักมาสิกลายเป็นโบกมือแบบนี้ แล้วก็น้ำมะขามเปียกสูตรเจ๊พอลล่าค่ะต้มเองคั้นเองจากคั้นเองกับมือขั้นตอนมือบริล่างพร้อมจ้า
แม่น
แซ่บคือเก่าจ้า
ขี้มือล้วนๆพี่น้องเอ้ย
มักนาวบ่มีจ้าพี่น้องจ้า
แม่นมะนาวบ่มีพี่น้องใส่มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มักเล่น
เลน เลนใหญ่
ใส่มักเล่นลงไปพี่น้อง
เลนน้อยก็จะแซ่บ
แม่นแต่ว่ามันบ่มี มะนาวก็หาอันบ่มีพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้ปลูกเองพี่น้อง
มะนาวบ่ได้ปลูกกำลังต้นน้อยๆอยู่หลังบ้าน
ให้ไปทางสวนเดกวนมันแล้วก็สิปลูกมะนาวพี่น้องเอ้ย
เป็นตาได้ขายดีอยู่เดะ
สิขอเบี้ย สิขอเบี้ยจาก FC เดี๋ยว
โอ้ยน้ำมะขามเปียกเขาเหี่ยบ่ฮะ
<laughs> แล้วครับเปียกความ คาแต่แม่ผู้บ่าวนะมาขับเปียกจุดความพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้บ่าวใส่บ่ได้มีผู้บ่าว
แนม แนมทางใดเดะ
ขาดยังมาแบบนี้
บ่รู้แหล้วขาดอิหยัง
แซ่บคือเก่าจ้าพี่น้องสูตรเจ๊พันร่าไม่แซ่บกับบ่แม่นอะไรล่ะจ้า คนทำลายเตะ
อันเจ๊อำมาลาล่ะราชินีแห่งทุ่งนาเจ๊พอลล่าล่ะราชินีแห่งแม่น้ำโขงพี่น้อง
ใครได้เป็นราชินียันเป็นคุดแม่น้ำโขง คุดแม่น้ำโขงว่าสิว่าซะ
<laughs> <laughs> มื้อเช้าเพิ่นก็ได้ปลาตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ขายแล้วขายได้
ได้เท่าใด
400 กว่าบาท 500
ปลาพี่น้องวันนี้เพิ่นได้400-500เด้อเพิ่นขายปลา ไอพี่สาวเอาไปขายแล้ว
เอาเบื้องหน้าอ่ะใกล้แบบนี้
ปลาพี่น้องน้ำ
สีสันน้ำส้มตำสูตรนางนะจ๊ะขนาดเครื่องไม่ครบนะจ๊ะพี่น้องนี่
แม่นเครื่องประกอบขาดบางนาวเนาะ
แมนนี่จ้ะ แซ่บแท้แน่นอนแซ่บแต่สวรรค์ดนนรกนะจ๊ะ
นรกกึก
แซ่บแท้แน่นอนจ้ะพี่น้องจ้ะสูตรเจ๊พละคกก็น้อยจริงๆนั่งหมักคกใหญ่แล้วคกใหญ่มันแตกแล้วคกใหม่อยู่หมักคกใหญ่ๆบ่ได้หมักตรงคกน้อยๆนี่ มันบ่คัก
พวกเบิ่งครกกับซากพี่น้องเอ้ยผสมกันจักหน่อย
สาบทั้งยาวทั้งใหญ่เต็มกำบักคักหนึ่งพี่น้อง
<laughs>
ใส่หมูยอลงไปจ้ะพี่น้องจ้ะ
พระเอกของเราก็คือหมูยอพี่น้อง ซอยเป็นตอนใหญ่ๆตัวนะ
ตอนใหญ่จะเต็มปากเต็มคำพี่น้อง ตอนน้อยร้านบ่แซ่บบ่เต็มปากเต็มคำกินก็ต้องกินเต็มปากเต็มคำเนาะพี่น้องเนาะ สิมาน้อยแคลกแคลกจิบ่ได้เป็นตะกินเด้อพี่น้องเด้อ
พระเอกของเราก็คือหมูยอพี่น้องตำซั่วขนมจีนหมูยอพี่น้อง ถ้ากระเซ็นทำบ่ตำใส่บ่กลับเอาเนาะ
กลับเอา จ้ะ ใส่หมูยอลงไปก่อนแล้วก็คลุกก่อนให้มันเข้ากันกับหมูยอก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ
แม่น
เราก็จะใส่เส้นข้าวปุ้นลงไปจ้ะพี่น้องขนมจีนนั่นเอง
ข้าวปุ้นเราก็สิแช่น้ำไว้จักหน่อยพี่น้องเพราะว่าจะได้เข้าเครื่องเข้าเนื้อเข้าหนังดี
นี่มันสิบเป็นก้อนสิบเหนียวเนาะ
แม่นสิบ่ก้อนสิบ่เป็นก้อนสิบ่เหนียวพี่น้อง
สิบเหนียวเนอะนะ
ข้าวปุ้นอยู่อันฝั่งลาวสิอันนั้นเด้อใหญ่กว่าฝั่งไทยพี่น้องเส้นน่ะเส้นใหญ่ๆ
ไทยเขามีลายใส่คือกัน แล้วก็จะโยกนะจ๊ะพี่น้องโยกนิดๆนะจ๊ะ แซ่บแท้แน่นอนจ้ะสูตรเจ๊พันราบ
คนเอากันคนเอา เต็มครกพี่น้องเอ้ยครกกับครกน้อย
หน่อยโพดหน่อยโพนางบริหมักไปขกหน่อยเด้อ หาไปซื้อมาก่อน
ไป
เอาใหญ่ๆ
มื้อใดก็ลืมพี่น้องเอ้ยซื้อครกลืมตลอด
แม่น
อันเมื่ออันเตเวลาตำเจียวตำโพดตำโพแซ่บแท้แซ่บว่าจนครกแตกพี่น้องเอ้ย
คกแตกก็ลืมข้าว
แซ่บทะลุนรกแซ่บทะลุครกพี่น้อง
เสร็จทะลุคกนะจ๊ะพี่น้องจ้า
ตามเพิ่นตามไปตามมาอ้าวสะพออยู่ตามไปตามมาคือน้อยลงน้อยลงเพิ่นว่า
อีกหาย มันหลุดออกไปนะก้นเลยติ เสร็จแล้วเรียบร้อยจ้าแซ่บแท้แน่นอนแซ่บแต่นรกยันสวรรค์กึกนะจ๊ะ
เสร็จแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ก็ป๊าด แซ่บแฮงนั้นไปเบิ่ง บรรยากาศสิได้ไปเบิ่งตอนกินเลยพี่น้องให้เจ๊พลากินยั่วๆพี่น้องก่อนนะ
มาจ้ะพี่น้องตำข้าวปุ้นแซ่บๆจ้ะ
มาเด้อครับ พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่วงบ่ต้องเด้อนี่
มืออย่างเดียวเลยจ้ะ
แม่ให้มาอยู่แล้วบ่วง5 นิ้ว แซ่บ
เอาเด้อจีดกันบ่นี่ฮะ จีดกันบ่แบบนี้
ต้องใส่มือโลดต้องใส่บ่วงดอกบ่แซ่บใส่บ่วงนะ
แซ่บพี่น้อง
ตัด
ใบชะพูจัง
บ่วงเอา นั่นแหละ
นี่พี่น้อง ความแซ่บ รสแซ่บอยู่น้ำนี่แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า
แม่น
คำใหญ่ๆไปเลยจ้ะ
คำเยอะๆเติบๆเลยพี่น้อง เพิ่มมาลำมันม่วนพี่น้องกินข้าวปุ้นโอ้ย บรรยากาศคือดีแถมมีฟ้าบดเด้อบ่ค่อยฮ้อน
แซ่บเลยจ้ะพี่น้อง นี่ นี่ เลิศ แซ่บมาก
ครับ คือยั่วแท้มื้อนี้ พี่น้อง โอเค
กินอ่างพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ มาเด้อมากินนำกันนะจ้า
มีมะนาวใส่มะขามเปียกกับแซ่บคือกันเนาะ
หอมคือเก่า มาเด้ออีคิว
เป็นคนไหนดู
อีคิว มาเด้อคุณสกาย
อย่าคิดว่าข้อยอ้วน ข้อยบ่ได้อ้วนเด้อ ข้อยหุ่นดีแล้วตอนนี้นะ
คิวก็อ้วนคือกันแหละ
ใครจะ
ไปสิไปหล่อคืออีคิวเนาะ ไปสิไปหล่อคืออีคิว หล่อโพดโพ
ยังบ่เห็นหล่ออยู่
อีคิวสั่ง
ก็มีเฟซอยู่นะ แม่นเนาะ มีเพื่อนในเฟซด้วยเนาะ มีเพื่อนในเฟซด้วยเนาะ
อะไรวะ พงษ์ธนพลอะไรสักอย่างนี่แหละ
โอ้ย วันลากันดอก
แซ่บพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อจ้า
แซ่บนรกจนสวรรค์กึก เจ๊พอลล่ากล่าวไว้
นี่ นี่ นี่
แซ่บทะลุครกพี่น้องเอ้ย ครกจนแตก
นี่
สุดก่อนนะ ทนตำแจ่ว ครับ
ผักยั่วๆ จ้า
เพิ่นไปใส่เบิดๆ แล้วบ่ มากินกับเลยผักอันนี้แซ่บ
พี่น้อง
เขาไม่ได้ซื้อเลยเนี่ยแม่ เขาไม่ได้ซื้อเลย เขาให้ซื้อ
เหลือให้
วุ้นอยู่อันตี้
ฮะ
วุ้นปีโป้อยู่หลังตู้
แม่ บักนั้นเนาะ ขี่รถจักรมา ขี่ไอติมอ่างมา
วุ้นปีโป้หลังตู้ไปกินไหม ยายกินตำข้าวปุ้นเด้อยาย ยายบ่ค่อยได้ยินดอก
เราไก่
ใช่ว่าอันกินตำข้าวปุ้นว่ากินแกงหน่อไม้เหรอวะ
เราบ่ได้ยินแล้ว 90 แล้ว แซ่บพี่น้อง นี่กินมันจะแซ่บคือพันล่าเนี่ย
แดดเริ่มออกแล้ว ปั๊บ แต่ออกจากเฮือนพี่น้องเอ้ย แดดไปออก เราจะไปขุดจีรอได้มื้อนี้นะ
แดดแท้ แดดก็ดี ยุงบ่หลาย
กูย่านดอกยุง
ย่านบ่ได้
ย่านบ่ได้หลายก่อน เอามาแล้วก็มาจี้มาป่นพี่น้อง โอ้ย แซ่บ
แป๊บ แป๊บ นี่พี่น้อง กินคำน้อยแบบกินคำใหญ่ๆ อะ
ขอฝากบรรยากาศไว้เท่านี้เด้อ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวจอนนี่เด้อ กดซับสไครบ์ให้แน่ สบายดีพี่น้อง
จ้า